เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า VIGO อัพไฟ stand แล้วแรงดันจะมาไหมคือเข้าใจไหมว่าเขาทำทุกอย่างที่เครื่องยนต์แล้วอะเพิ่มปั๊มอีกลูกนึงเปลี่ยนอัตราทดทำหัวฉีดระบบน้ำมันทำหมดทุกอย่างแต่มันไม่มา มาว่ะไอสัตว์มา
แรงอยู่นะ
ดีกว่าเดิมป่ะ
ดี
นี่โหมดหนึ่งนะเจ๋ง
โอ้ยใช่เหรอ
ดีกว่าโหมดสองตอนแรกอีกไอ้เหี้ย
คนละเรื่องเลยอะ เป็นไงคนละเรื่องกับตอนมา
เดี๋ยวให้ดูแรงดันดีกว่า โอ้ยอะไรอะ
เรียบร้อย
โบขาดเหรอ สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า VIGO อัพไฟ stand แล้วแรงดันจะมาไหม พี่ไฟในรถพี่สว่างป่ะสว่างใช่ป่ะ สว่างเหรอวะโหพี่มันอย่างนี้เขาเรียกมืดนะ เอาได้ทนดูหน่อยแล้วกัน ทนดูหน่อยนะครับ
ที่บอกสว่างในระดับนึง
เฮียอันกลางก็ได้แค่นี้ สลัวสลัวครับเสียวเสียว เสียวดี
ตื่นเต้นดีตัวเหลือ
พี่ว่ากูรอฟันเหยินเลย ก็นะฮะก็เมื่อกี้ที่ไปจูนเมื่อกี้เราได้ถ่ายป่ะวะ
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายดินั่นน่ะ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายเหรอ
ใช่แล้วยังวีโก้ผิดคันหรอ
ก็คันนี้นะครับ อย่าว่าแต่คันนี้เลยทุกคันที่เป็น VIGO ตัว2 Air 4 2เส้นอะแรงดันมันจะได้แค่ประมาณ3กว่า เต็มที่นะ3หน่อยๆยังไงก็ไม่มาใส่ปั๊มโยงแล้วก็ไม่มาใส่ไส้ปั๊มก็ไม่มา
อ้าวเงียบเลย
ใส่กล่องพ่วงก็ไม่มา ไม่ช่วยมึงดูรถอยู่ไง ช่วงนี้มึงเบอร์ด้วย ทำไมมือสั่น
ขัดเขาสั้น
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เมื่อจูนปลดทุก limit ใน remap แล้วมันจะทำให้แรงดันมาไหม คือเข้าใจไหมว่าเขาทำทุกอย่างที่เครื่องยนต์แล้วอะเพิ่มปั๊ม อีกลูกนึงเปลี่ยนอัตราทดทำหัวฉีดระบบน้ำมันทำหมดทุกอย่างแต่มันไม่มา ใส่กล่องพ่วงจูนก็ไม่มา ก็ผมก็เลยเสนอว่าขอลองปลดทุกจุดหน่อย ขอให้มันได้ถึง4ก็พอแล้วไป มาว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะมาว่ะไอ้สัตว์มา
แรงอยู่นะ
ดีกว่าเดิมป่ะ
ดี
นี่โหมดหนึ่งนะเจ๋ง
โอ้ยใช่เหรอ
ดีกว่าโหมดสองตอนแรกอีกไอ้เหี้ย
คนละเรื่องเลยอะ
มาว่ะ
สัตว์เมื่อกี้ไฟน้ำมันเตือนหายไปแล้ว
เอาโซล่าเหรอ
เออน้ำมันเนี่ย
อ๋อน้ำมันหมดอะนะเหี้ย ฝากไว้นิดนึงฮะรถซิ่งแนะนำให้มีน้ำมันสักครึ่งถังนะฮะทุกคันนะทุกรุ่น อย่าส้มเติมส้มเติมไม่เอา จบ จบ คันสุดท้ายไอ้เหี้ยกี่โมง4 ทุ่มกว่า
อุ้ย โอ้โห5 ทุ่ม
เออแล้ววันนี้เรานัดกันเที่ยงคืนนี่เจ๋ง
ทีแรกบอกว่า5 ทุ่มนี่มัน5 ทุ่มแล้วอ่ะ
เอามึงทิ้งกูเหรอกูไปไดโน่กับบางอีกแล้วสองคน ไอ้เหี้ยไม่ไปเอาเจ๋ง
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
แหม่กะไปถึงแม่งก็เก่าเลยไอ้เหี้ยเอามอเตอร์ไซค์ตามไปเนี่ย แรงดันเฟี้ยวมากครับแรงดันเฟี้ยวมากครับแรงดัน4
คนละเรื่องนะ
ไปเดี๋ยวให้ดูแรงดันดีกว่า โอ้ยอะไรอะ
เรียบร้อย
โบขาดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่อยางหลุดเปล่า เหมือนเสียงท่อยางหลุด
ใช่แม่งฟุดไปเลยอะฟุดไม่มาด้วย
ใช่ปะ แม่งเอ้ยกูจะโชว์แรงดัน เอานะจบแน่นอนจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ใช่
มันจบแล้วถ้าจะหลุดนี่จบเลย
แม่งเอ้ยต่อเนียนด้วยเมื่อกี้อุตส่าห์เล็ง แม่งอุตส่าห์เล็งเกียร์ดี
ก็ถือว่าจบนะครับแรงดันมา จากรอบที่แล้วผมลืมถ่ายไว้ ผมมาจูกับเจ๋งอะแรงดันแม่งมาประมาณใส่ปั๊มโยงแล้วนะ 3.2 3.3 ผมก็เลย บอกลูกค้าว่าผมขอปลดทุก limit หน่อยพอปลดเสร็จไอ้เหี้ยเห็นน่ะ
ๆหมดหนึ่งเองนะ
เมื่อกี้โหมดหนึ่งอะแรงกว่าเดิมเยอะ
คนละเรื่องกับหมดสองเมื่อกี้
ที่ได้ให้เจ้าของขับนะเดี๋ยวให้เจ๋งลองเจ้าของก่อนผมขี้เกียจนั่งทำไมรู้ไหมเมื่อกี้ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละดูบอร์ดดิ ไอ้เหี้ยดูเจ๋งดิมันนั่งร้อยบอร์ดแล้วอะ
อึดอัดมากตอนนี้
ข้างโน้นเคอร์กี้ข้างนี้หลังแข็ง หลังกูดอกหมดแล้ว เชื่อได้เลยว่าเจ้าของต้องบอกว่าแรง
ใช่
แรงมากด้วย ใส่แมสด้วยนะเจ๋งเวลาไปกับเขาอ่ะ
เอ๊ะ
แล้วปกติไปเที่ยวใส่แมสไหม ฮะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่อ่ะ ทำไมถึงไม่ใส่วะ
ก็ไปตอนยังไม่มีโควิดไง
ไม่ถ้าตอนโควิดอ่ะ
ใส่คนจำได้
โอ้ยอย่าง แล้วเวลาทำอะไรใส่ไหม
ใส่
แล้วมึงเลียไง
ใส่ถุงยาง
เล่นเองด้วยเล่นเองด้วย เคลียร์กันเองนะเชื้อ
ชงมาซะขนาดนี้
หวานเจี๊ยบเลย
ก็ต้องเล่นนั่นแหละ
แต่มึงเล่นเร็วไป กูต้องบอกว่าใส่ไหม ใส่มึงต้องบอกว่าใส่กูต้องถามบอกว่าใส่อะไรไอ้ที่นี่ใส่ทุกอย่างเหี้ยของมึงเล่นอยู่คนเดียวเลย เนี่ยเขาเรียกว่าไม่เอาพวก
กลัวพี่เงียบ
อะไรกูไม่เงียบเราเก่ง
เงียบเงียบ โอ้
กระจกก็เปิดไม่ได้ ไฟก็มืดมืด ท่ออินเตอร์ก็หลุดหลุด
แล้วบอกสว่าง
ขอขาท่ออินเตอร์ให้หน่อย โอเคไม่ต้องจูนเสร็จแล้ว แรงดันดี ลงลำบากปะล่ะไอ้สัส ถ้าไม่หลุดก็โบขาดอ่ะมีสองอย่าง
โอ้ไม่มี
ใครไปรับอ่ะ
โอ้ยเหยียดแค่เหยียดแค่ไม่หลุดก็บ้าแล้ว เสียตังค์แล้วนะ เสียตังค์นะมันแรง รออาจารย์ครับจัดการวันนึงนะฮะ อ่ะเจ๋ง รีวิวรถหน่อยทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็จะมีเทอร์โบ แล้วพวกอินเตอร์นะปั๊มยงลูกค้ามีหมดแล้ว อ่ะให้ช่างท็อปจัดการก่อน มันจะหลุดอีกไหมครับช่างท็อปครับ
หลุดดิดู
ไอ
สั้นขนาดเนี้ยดูดิ
อ๋อนี่ท่ออินเตอร์สั้น ระวังหน่อยนะพี่ถ้าซัดรอบหน้าเพราะว่ามันสั้น ไอ้ท่ออินเตอร์เนี้ยมันสั้นเกินมันสั้นไป เดี๋ยวลองให้น้องไอ้จัดการให้ก่อนว่ามันได้ไหม
เนี่ยแบบนี้ขันยากด้วย
ใช่ไหม
ยัดไม่เข้า
เอ้ยอย่าบ่นเลย <laughs> อะไร <laughs> เนี่ยนะฮะก็ฝากเตือน สำหรับคนที่เดินอินเตอร์ใหม่ด้วยนะ มันควรให้มันพอดีกันนะครับ
มันไม่สั้นหรอกมันใช้ได้อยู่
ถ้ามันสั้นไปมันจะเป็นไง
มันก็จะป้อมๆเหมือนของพี่เจ๋ง
โอ้ยเหี้ยหมายถึงท่ออินเตอร์ โคตรเหี้ยเลย
ดูจากทรงท่ออินเตอร์หลุดแล้วน่าจะ boost ประมาณ
น่าไอสัตว์เงียบเลย <laughs> ไอ้ที่บาย
สี่ลูกนี้เต็มที่ให้48
<laughs> 35
มั่ว ถ้า35จะหลุดขนาดนี้นะพี่เจ๋งเท่าไหร่
<laughs> ดูไม่ทันเมื่อกี้ ต้องดูรอบไอ้สัสต่อไป5เกียร์ แรงชิบหาย รอบนี้คิดว่าจะหลุดไหมครับ
ไม่หลุดแล้ว
เด็ดเค
รอบแรกไม่หลุดแต่รอบที่ลูกค้าไปซัดเองหลุดแน่
นี่ช่างเขาการันตีเลยนะ
เรียบร้อยไปซิ่งได้
แน่นไหม กดให้ด้วยครับกดให้ด้วย พี่เจ้าของรถขับเลย ฟุบวับเราจะเมื่อกี้เราจะวับหายไปเพื่อเข้ามาในรถบังตัดด้วย ให้บังตัดหน่อย
อ๋อกล่องพ่วงก็ใช้ได้เหมือนเดิมพี่
อุ้ย พี่เบาะหลุดอะ
ฮะ
เนี่ย
อะไรดูหมอน มันเป็นหมอนรองไม่ใช่พี่
เอ้ย ไป
ตอนนู้นนะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลัง จะพาลูกค้าไปลองให้ลูกค้าขับให้พี่เขาขับเองเลย จะได้รู้ถึงความแตกต่าง มันตอนที่พี่ขับมามันยังอืดๆหน่อยๆใช่ไหมมันยังมีหน่วงๆตอนออกไปจูนก็แรงดันยังไม่ค่อยมา
อันนี้มาแล้ว
เดี๋ยวลองดูลองขับดู ดีบอกดีนะไม่ดีบอกไม่ดีนะ ไม่โกหกกัน <laughs> ลืมใส่แมส
ตรงนี้นะ
ใช่เลยโค้งไปก่อนนะอย่าเพิ่งซัดในโค้ง <laughs> ยังไม่อยากนั่งรถดิฟตอนนี้ ไป เกียร์3ไปเปลี่ยน4,000 รอบ กดไปเลย เอ้าไฟโชว์กับรถ
ไฟเด้ง
โชว์ได้ไงวะ เหยียบไม่ได้ใช่ปะเหยียบได้ปะ
เหยียบแล้วมันลากไม่ขึ้น
อ่ะงั้นใส่เกียร์ว่างก่อน ดับเครื่องพักแป๊บหนึ่งดับเครื่องเลย ตาร์ทเลย ตาร์ทเลย อ่ะไป เดี๋ยวขี่ให้มันโชว์อีกที อ่ะไป เปลี่ยน4,000 รอบ เป็นไง
ไฟขึ้น
โชว์อีกแล้ว เยอะแต่แรงไหม <laughs> คนละเรื่องกับตอนมา อันนี้ขี่กลับหลังก่อนไม่ยังไม่ต้องดับเครื่อง step มอเตอร์พี่แขวนไว้หรือว่าใส่กล่องหลอก อ๋อตัวนี้เป็นรางธรรมดา เป็นโบธรรมดาไม่ใช่รางไฟฟ้ากับ VS ดีกว่าตอนมาเยอะไหม
ดีกว่าไหมโหมดหนึ่งใช่ไหมครับตอนนั้น
ใช่อันนี้แค่โหมดหนึ่งนะ
ดีกว่าขึ้น ลึกกว่า
โหมดสองก็จะแรงกว่านี้
ใช่ว่าตอนโหมดสองตอนที่ไปทำมาไม่ได้ใช้เลยไม่กล้า
ขี่ไม่ได้
มันเหมือนมันจะดับไงไม่รู้
อ๋อ
แต่ต้นมันได้อยู่แต่พอเราลากยาวๆแล้ว เหมือนมันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ ก็เลยไม่ใช้
แรงดันมันร่วง เราไปเหมือนมันขึ้นไม่ทัน
ใช้แค่โหมดหนึ่งวิ่งมา
ครับ อย่าเพิ่งดับเครื่อง ไฟโชว์อยู่ใช่ไหม ไฟเอ safe scan หน่อย safe scan อุ้ยลงยังไงครับเนี่ย ไฟโชว์
แล้วแรงว่ะ
แรง
โอ้ตอนไหน
โชว์ตอนซัดเช็คให้หน่อย